นี่มันห้องเดิม
ดูที่พื้นดูที่พื้น
นี่คือพ่อมึงหรือไงกูเกือบเหยียบ
เอ๋ หยิบไปแกล้งจ้ำสิ ตายแล้วด้วยนี่กูหยิบเองดีกว่า
บ้ามึงจับแมงสาบ
มันจะเปื้อนเตียง
เฮ้ยมึงจับแมงสาบเหรอ
ก็มันตายแล้ว
มันจะเปื้อนเตียง โบ๊ท มันจะเปื้อนเตียง
กลับบ้างดิ
ไอ้โบ๊ท เจ้ามึงช่วยกูด้วย
เอาไป
นี่
มันตายหรือยังวะ
ไอ้สัตว์
เอาไปไว้เอาไปทิ้งเลยเอาไปทิ้งห้องนู้นเลย เอาไป
อะไรโม ตกใจเอ๋ไม่ต้องหยิบเอ๋อย่าหยิบมา เอาแล้ว
วันนี้ผมมีความสุขแล้วครับแกล้งเพื่อน
จับจับแล้ว
วันนี้ผมมีความสุขแล้วครับ เอ๋เอาไปทิ้งเลยเยี่ยกู ทำอะไรกันในห้องน้ำ ตกใจหมด
ใช่ไหมครับ
นี่เหรอ
เออ
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
หล่นมันหลุด
เสือ เฮ้ย
เลย
ทำอะไร
ใส่กางเกงอยู่
อ๋อ
อะไรเอาออกไปเอ๋เอามา เอ๋อยากเขาต่อยนะเว้ย
อะไร มันอยู่ที่เอ
เอ๊ะอยู่ไหนอ่ะ
มันออกไปข้างนอกแล้ว เออ
นวดหลุด นวดหลุด เฮ้ยเดี๋ยวนี้
มันตกครับ เลิกนอนแล้วไปที่สุด
เล่นอะไรวะเนี่ย
พอแล้วพอแล้วเลิก
ไม่มันจับมันได้มันสกปรก